ผมชื่อต้า เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นกับผมแบบไม่คาดคิด เรื่องของกล้องฟิล์มตัวเก่าที่ผมได้มาโดยบังเอิญ มันเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล วันนั้นผมเดินผ่านร้านขายของเก่าริมซอยเล็กๆที่บ้าน ผมไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะไร แต่พอเหลือไปเห็นกล้องฟิล์มเก่าที่วางทิ้งไว้บนชั้นไม้ มันดูเก่าโทรม ฝุ่นจับหนา แต่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมหยุดเดิน และเดินเข้าไปหยิบมันขึ้นมา ผมจ่ายเงินไปไม่กี่ร้อยบาท โดยไม่ได้คิดอะไรมาก แค่คิดว่าซื้อมาเก็บสะสมหรือจะลองถ่ายดูเล่นๆ คืนแรกที่ได้กล้องมา ผมก็ลองถ่ายรูปกับเพื่อนในสวนสาธารณะ ไม่ได้คาดหวังอะไร แต่พอผมล้างฟิล์มออกมา กลับเจอภาพที่ทำให้ผมรู้สึกขนลุก ในภาพที่ผมถ่ายเพื่อนของผม มีเงาคนยืนอยู่หลังเขา เงานั้นคล้ายคนใส่ชุดเก่าที่ผมไม่เคยเห็น ไม่ใช่ใครในกลุ่มเราด้วยซ้ำ ตอนถ่ายภาพไม่มีใครเห็นหรือรู้สึกถึงอะไร ผมเลยถามเพื่อนว่าเห็นอะไรแปลกๆไหม เพื่อนตอบว่าไม่เห็นอะไรเลย แต่สำหรับผมเงาที่อยู่ในภาพนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่แสงสะท้อนหรือข้อผิดพลาดของกล้อง หลังจากนั้นผมเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่ผมถ่ายภาพด้วยกล้องตัวนี้ จะมีเงาปริศนาปรากฏในภาพเสมอ ไม่ว่าจะถ่ายคนเดียว ถ่ายธรรมชาติ หรือถ่ายสถานที่ว่างเปล่า เงานั้นเหมือนกำลังจับตามองผม ผมไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวโดนล้อว่าบ้า แต่ความรู้สึกกลัวและไม่สบายใจเริ่มคลืบคลานเข้ามาในชีวิตผมเรื่อยๆ บางคืนผมนั่งดูภาพที่ล้างมาอีกครั้ง พบว่าภาพบางภาพมีเงาคนที่หน้าตาเปลี่ยนไปจากตอนแรกๆ เหมือนกับว่ามันเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนรูปร่างได้ ผมเริ่มรู้สึกว่ากล้องตัวนี้ไม่ใช่กล้องธรรมดา แต่เหมือนมีวิญญาณติดอยู่ในนั้น หรืออาจจะมากกว่านั้น
ผมเริ่มหลอนกับกล้องตัวนี้มากขึ้นทุกวัน ผมตัดสินใจจะล้างฟิล์มชุดเก่าที่อยู่ในกล้อง ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าฟิล์มชุดนั้นถูกถ่ายเมื่อไหร่ หรือโดยใคร เพราะกล้องที่ผมได้มานั้นไม่มีฟิล์มใหม่ติดมา แต่ฟิล์มชุดเก่านั้นยังค้างอยู่ในกล้อง เหมือนจะรอคอยให้ใครสักคนหยิบมันออกมาล้าง ผมเอาฟิล์มชุดนั้นไปล้างที่ร้านล้างฟิล์มแห่งหนึ่งที่ผมเคยใช้บริการบ่อยๆ แต่ครั้งนี้พนักงานที่ล้างให้ผมกลับมีท่าทีแปลกๆ เมื่อเห็นฟิล์มชุดนี้ เขาถามผมด้วยน้ำเสียงแปลกๆว่า ฟิล์มชุดนี้มาจากไหน ดูเก่ามากเลยนะ ผมก็ตอบไปว่าซื้อกล้องเก่ามาจากร้านขายของเก่าเขตใกล้บ้าน หลังจากรออยู่เกือบชั่วโมง ฟิล์มชุดนั้นก็ถูกล้างออกมาเป็นภาพถ่ายจำนวนสิบกว่าภาพ แต่สิ่งที่ผมเห็นในภาพทำให้ผมรู้สึกกลัวจนแทบหยุดหายใจ ในภาพมีแต่บ้านเก่าหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางทุ่งโล่งๆ สภาพบ้านผุพังทรุดโทรมเหมือนจะไม่มีคนอาศัยอยู่มานานมากแล้ว แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด คือในแต่ละภาพมีใบหน้าของคนคนหนึ่ง ปรากฏอยู่ซ้ำๆกันหลายภาพ เป็นใบหน้าผู้หญิงวัยกลางคน ใบหน้านิ่งเฉย ไม่มีรอยยิ้ม ไม่เพียงเท่านั้น ในบางภาพที่ดูเหมือนจะถ่ายตอนกลางคืน ผมเห็นว่ามีเงาคนยืนอยู่ที่หน้าบ้าน หลังหนึ่งเป็นเงาคล้ายชายหนุ่ม แต่เงานั้นไม่ชัดเจน เหมือนควันหรือหมอกลอยขึ้นมา ผมถามพนักงานล้างฟิล์มว่าเขาเคยเห็นภาพแบบนี้ไหม เขาแค่ส่ายหน้าและบอกว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย หลังจากเห็นภาพชุดนี้ ผมรู้สึกหนาวไปทั้งตัว เหมือนมีบางสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในฟิล์มชุดนี้กำลังพยายามจะสื่อสารกับผม ผมเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านในภาพ ผ่านอินเทอร์เน็ต และจากคนในพื้นที่ใกล้บ้าน แต่ไม่มีใครรู้จักบ้านหลังนี้เลย ไม่มีประวัติ ไม่เคยมีใครพูดถึง ผมยิ่งสงสัยว่าฟิล์มชุดนี้จะถ่ายที่ไหน และผู้หญิงในภาพนั้นคือใคร ยิ่งนานวัน ผมยิ่งรู้สึกว่ากล้องตัวนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือถ่ายภาพธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นเครื่องมือบันทึกความทรงจำของใครบางคนที่ยังไม่จากไปไหน เหมือนวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่กับกล้องตัวนี้
หลังจากผมเห็นภาพผู้หญิงในฟิล์มลึกลับนั้น ผมพยายามถ่ายรูปด้วยกล้องตัวนี้ทุกวัน หวังว่าจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาอีก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นเรื่องแปลกกว่าที่ผมคิด ผมถ่ายรูปในบ้านตัวเอง คนเดียวในห้องนั่งเล่น ผมตั้งกล้องถ่ายรูปและกดชัตเตอร์ไปหนึ่งครั้ง เมื่อผมนำฟิล์มไปล้างออกมา ภาพที่ได้กลับหายไป ใช่ครับ ภาพที่ควรจะมีคนในห้องนั่งเล่น กลับไม่มีอะไรเลย เป็นแค่ภาพว่างเปล่า ไม่มีวัตถุ ไม่มีสิ่งที่ผมถ่ายเลย ผมลองถ่ายใหม่อีกหลายครั้งในห้องเดิม บางครั้งก็ถ่ายในสวนหลังบ้าน แต่ภาพกลับว่างเปล่าเหมือนเดิม แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ ภาพชุดก่อนหน้านี้ที่เคยล้างไว้ กลับเริ่มจางหายทีละภาพ ภาพของบ้านเก่าและผู้หญิงคนนั้นที่ผมเก็บไว้อย่างดี เริ่มมีรอยด่างดำขยายขึ้นเรื่อยๆ จนบางภาพกลายเป็นภาพสีดำล้วน ไม่มีอะไรให้ดูเลย เหมือนกับว่าภาพในฟิล์มเหล่านั้นกำลังถูกลบออกจากโลกนี้ ผมเริ่มรู้สึกว่ากล้องตัวนี้ไม่เพียงแค่ถ่ายภาพ แต่มันกำลังดูดหรือยึดสิ่งที่อยู่ในภาพนั้นกลับคืนไป เหมือนกับว่าภาพที่ถ่ายด้วยกล้องนี้มีชีวิต และมันไม่อยากให้ใครเห็นมันนานเกินไป ผมนั่งดูภาพชุดเก่าในห้องที่แสงไฟสลัวสวอยู่คนเดียว ผมเห็นภาพหนึ่งในชุดที่ยังไม่จางหายมากนัก เป็นภาพผู้หญิงคนนั้นที่ผมไม่รู้จัก แต่คราวนี้เธอกลับมองมาที่กล้องตรงๆ ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงดูด จนต้องถ่ายรูปเธอซ้ำๆเพื่อจับภาพให้ชัดเจน แต่ทันใดนั้น กล้องที่ผมถืออยู่เกิดสั่น ราวกับว่ามีแรงบางอย่างเข้ามาหยุดไม่ให้ผมถ่ายต่อ แล้วกล้องก็ดับไปอย่างไม่มีสัญญาณไฟใดๆอีกเลย
ตั้งแต่นั้นมา กล้องตัวนี้กลายเป็นเหมือนของต้องห้าม ที่ผมไม่กล้าจับ ไม่กล้าถ่ายรูปอีก แต่ภาพที่เคยถ่ายไว้ในฟิล์ม มันยังคงอยู่ในหัวใจผม และบางครั้งก็ยังฝันเห็นหญิงสาวในภาพนั้น ยืนอยู่ในบ้านเก่า ท่ามกลางหมอกหนา ผมไม่รู้ว่าเธอคือใคร หรือเธอต้องการอะไรจากผม แต่ที่แน่ ๆ คือ กล้องตัวนี้มีอะไรที่เกินกว่าเป็นกล้องธรรมดา หลังจากเหตุการณ์ที่กล้องดับลงกลางคัน ผมพยายามหลีกเลี่ยงมัน แต่ความอยากรู้และความกลัวกลับผสมปนไปกันในหัวใจ ผมตัดสินใจหยิบกล้องตัวนั้นขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่าจะไม่มีไฟใด ๆ ติดขึ้นมา แต่ผมพยายามใส่ฟิล์มใหม่ และตั้งใจจะถ่ายภาพตัวเองหน้ากระจก ผมอยากรู้ว่าถ้าถ่ายภาพหน้ากระจกจะเห็นอะไรแปลกๆ เหมือนในภาพก่อนหน้านี้หรือเปล่า ตอนถ่ายภาพ ผมรู้สึกเย็นวูบวาบไปทั่วร่างกาย ราวกับมีใครยืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันไปก็ไม่พบอะไร เมื่อผมล้างฟิล์มออกมา ภาพที่ได้ทำให้ผมขนลุกซู่ ในภาพผมเห็นตัวเองยืนอยู่หน้ากระจก แต่เงาสะท้อนในกระจกกลับไม่ใช่ผม มันเป็นผู้หญิงในชุดเก่าที่ผมเห็นในฟิล์มชุดเก่า ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ เงานั้นมองตรงมายังผม ราวกับพยายามจะสื่อสารบางอย่าง ผมหยิบกล้องขึ้นมาดูอีกครั้ง แล้วลองถ่ายภาพในมุมอื่น ๆ ของบ้าน ในภาพทุกภาพ เงานั้นปรากฏขึ้นในสถานที่ต่างๆ ทั้งที่ผมไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นจริง ๆ วันถัดมาผมเริ่มค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวในชุดเก่า ผ่านห้องสมุดและบันทึกเก่าๆในหมู่บ้าน ผมพบข่าวเก่าที่เล่าว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ แม่หญิงปาน อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อน แม่หญิงปานเสียชีวิตอย่างลึกลับในบ้านหลังนั้น ไม่มีใครรู้ว่าตายด้วยเหตุผลอะไร ชาวบ้านเล่าว่า บางคืนจะเห็นแสงไฟและเสียงคร่ำครวญออกมาจากบ้านหลังนั้น และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย ยิ่งผมหาข้อมูลมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรู้สึกเหมือนว่า แม่หญิงปานกำลังใช้กล้องตัวนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกของเธอกับผม เหมือนเธอต้องการให้ผมเข้าใจเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ในบ้านหลังนั้น แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร และผมควรทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดี ขณะที่ผมนั่งดูภาพในฟิล์มชุดเก่าอีกครั้ง ผมเห็นภาพสุดท้ายที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นภาพของแม่หญิงปาน ที่ดูเหมือนเธอกำลังยื่นมือออกมาจากฟิล์ม เหมือนอยากจะหยิบจับอะไรบางอย่างจากโลกของผม ผมนอนคิดถึงเรื่องราวของเธอทั้งคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ความรู้สึกหวาดกลัวและอยากรู้ผสมปนเปกันในใจผมอย่างบอกไม่ถูก จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมฝันร้ายอย่างแปลกประหลาด ในฝันผมอยู่ในบ้านหลังเก่าที่เห็นในภาพ ฟ้ามืดครึ้ม ลมหนาวพัดผ่านประตูหน้าต่างที่ปิดไม่สนิท แม่หิงปานยืนอยู่ตรงหน้าผม ใบหน้าของเธอชัดเจนกว่าภาพถ่ายทุกภาพ เธอยื่นมือมาหาผมอีกครั้ง มือของเธอเย็นเฉียบจนผมสะดุ้งตื่น เมื่อตื่น ผมพบว่ามือของผมเองมีรอยช้ำแดงเป็นวงคล้ายถูกคว้าจับ ความรู้สึกเย็นๆจากฝันยังติดอยู่ที่มือผมเหมือนมีใครมาสัมผัสจริงๆ ผมจับกล้องตัวนั้นขึ้นมาอีกครั้ง มือผมสั่นเล็กน้อยขณะที่ผมใส่ฟิล์ม และกดชัตเตอร์ถ่ายภาพตัวเองในกระจก เมื่อผมล้างฟิล์มออกมา ภาพที่เห็นในกระจกไม่ใช่แค่เงาสะท้อนของผมอีกต่อไป ในภาพนั้น มือของแม่หิงปานชัดเจน ยื่นออกมาคว้าตัวผมอย่างแรง ผมตกใจจนวางกล้องลง แต่ก็เหมือนถูกดึงดูดให้อยากรู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไร ผมตัดสินใจไปที่บ้านหลังนั้นจริงๆ บ้านหลังเก่าทรุดโทรมตั้งอยู่กลางทุ่งโล่ง ไม่มีใครอยู่มาหลายปีแล้ว แต่ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องผมจากในบ้าน ผมก้าวเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวัง ในบ้านผมเจอกับกระจกเก่าบานใหญ่สกปรกเปื้อนฝุ่น ผมหยิบกล้องขึ้นมาและถ่ายภาพกระจกบานนั้น ทันใดนั้นเอง มือเย็นเฉียบจับแขนผมอย่างแรง จนผมแทบทรุด เสียงคร่ำครวญของแม่หิงปานดังขึ้นในหูผมเบาๆ ผมต้องหนีออกจากบ้านหลังนั้นทันที แต่กล้องยังคงอยู่ในมือผม
หลังจากคืนที่ผมหนีออกจากบ้านหลังนั้น ผมแทบไม่กล้าหยิบกล้องตัวนั้นขึ้นมาอีกเลย แต่เหมือนโชคชะตากลับเล่นตลก กล้องกลับปรากฏอยู่บนโต๊ะทำงานของผมในเช้าวันถัดมา ทั้งๆที่ผมมั่นใจว่า ผมไม่ได้เอามันมาวาง ผมเริ่มรู้สึกว่ากล้องตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่สิ่งของ แต่เหมือนมันมีชีวิตและเจตนาของตัวเอง ผมลองถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ผมตั้งใจจะถ่ายภาพสิ่งของในห้องอย่างธรรมดา แต่พอดูภาพที่ล้างออกมา ในภาพมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมาที่ผมไม่ได้ถ่าย ในมุมหนึ่งของภาพมีมือเล็กๆสีซีดๆยื่นออกมาจากเงามืดในห้อง และยิ่งแปลกกว่านั้น มือในภาพเหมือนกำลังพยายามคว้ากล้องของผม ผมเริ่มรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรง ราวกับว่าเงาที่อยู่ในภาพพยายามจะดึงผมเข้าไปในนั้น หลังจากนั้นผมสังเกตเห็นว่าฟิล์มในกล้องที่ผมใส่ใหม่ เริ่มผิดปกติ มันเหมือนจะบิดเบี้ยวและเปลี่ยนรูปแบบไปเอง และเมื่อผมลองล้างฟิล์ม ภาพในนั้นไม่ใช่ภาพที่ผมถ่าย แต่เป็นภาพของสถานที่ บ้านเก่าที่มีหน้าต่างแตกและประตูที่เปิดออก และในภาพนั้นมีเงาของแม่หญิงปาน ยืนอยู่มุมหนึ่งของภาพกำลังมองมาที่กล้อง ผมนอนฝันอีกครั้งหนึ่ง แม่หญิงปานพูดกับผมด้วยเสียงแผ่วเบาแต่เย็นยะเยือก ถ้าคุณอยากรอด คุณต้องช่วยฉัน ช่วยเปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อนไว้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงนั้นคืออะไร
และจะช่วยเธอได้อย่างไร หลังจากฝันประหลาดกับเสียงของแม่หญิงปาน ผมตื่นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในหัวใจ ผมตัดสินใจลองเปิดฟิล์มที่ยังไม่เคยล้างออกมาดูอย่างระมัดระวัง ฟิล์มม้วนนี้ไม่เหมือนฟิล์มอื่น ๆ ที่ผมเคยเห็น มันดูเก่าเกินกว่าที่ควรจะเป็น และเมื่อผมเริ่มล้างภาพช้าๆ ภาพหนึ่งหลังจากภาพหนึ่งปรากฏขึ้น ภาพแรกเป็นภาพบ้านเก่าที่ทรุดโทรมที่ผมเห็นในฝันและในภาพถ่ายก่อนหน้านี้ ภาพต่อมาเป็นภาพของแม่หญิงปานในชุดขาวซีด เธอยืนอยู่ในห้องที่ดูเหมือนห้องนอนเก่า แต่ภาพสุดท้ายทำให้ผมช็อก ในภาพนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้น โดยมีแม่หญิงปานยืนอยู่ข้างๆ มือของเธอกำลังถือมีดเล่มหนึ่ง แต่ใบหน้าของแม่หญิงปานในภาพนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ ผมเริ่มรู้สึกได้ว่าความจริงที่แม่หญิงปานต้องการจะเปิดเผยนั้น เป็นเรื่องราวของความรักและความเจ็บปวดที่ถูกปิดซ่อน ผมกลับไปค้นหาข้อมูลในห้องสมุดเก่าอีกครั้ง พบจดหมายลับฉบับหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือ ในจดหมายมีข้อความที่บอกเล่าถึงเหตุการณ์ในคืนหนึ่ง ที่สามีของแม่หญิงปานได้ทำร้ายเธออย่างโหดร้าย และในที่สุดแม่หญิงปานจึงต้องใช้มีดเพื่อป้องกันตัวเอง แต่หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จบชีวิตลงในบ้านหลังนั้น ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าแม่หญิงปานไม่ได้เป็นผีร้ายอย่างที่ใครคิด เธอเป็นผู้หญิงที่ต้องการให้ผมช่วยเปิดเผยความจริง เพื่อให้เธอได้รับความยุติธรรม และได้พักผ่อนอย่างสงบ หลังจากที่ผมเข้าใจความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับแม่หญิงปาน เรื่องราวที่เธอถูกทำร้าย และความโศกเศร้าที่ถูกปิดซ่อนมานานหลายสิบปี ผมรู้ว่าผมต้องช่วยเธอปลดปล่อยวิญญาณให้ได้ ผมนำกล้องและฟิล์มเก่าที่มีภาพเหตุการณ์ทั้งหมดกลับไปที่บ้านหลังเก่าอีกครั้ง บ้านหลังนั้นเงียบสงัดไม่มีใครอยู่ แต่ผมรู้ว่าแม่หญิงปานกำลังรออยู่ ผมตั้งใจถ่ายภาพตัวเองในห้องนอนเก่าที่ซึ่งเธอเสียชีวิต ในขณะที่ผมกดชัตเตอร์ เสียงลมพัดแรงและเสียงคร่ำครวญดังก้องทั่วทั้งบ้าน ทันใดนั้น ภาพในกล้องเปลี่ยนไป ภาพของแม่หญิงปานและสามีของเธอปรากฏอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกไม่ใช่แค่ความชัดเจนของภาพ ใบหน้าของแม่หญิงปานเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ส่วนสามีของเธอเปลี่ยนเป็นเงาดำลางๆ ที่เหมือนจะมีชีวิต เคลื่อนไหวและขยับมือออกมาเหมือนกำลังจะจับเธอ ผมรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านตัวจนขนลุกซู่ เสียงคร่ำครวญกึกก้องในบ้านเริ่มดังชัดเจนขึ้น ราวกับวิญญาณทั้งสองกำลังทะเลาะกันในห้องนั้น ผมตั้งกล้องนิ่งไว้บนโต๊ะหยิบฟิล์มขึ้นมาใส่และกดถ่ายภาพซ้ำอีกครั้ง แต่คราวนี้ภาพที่ออกมาไม่ใช่ภาพธรรมดา มันกลายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนเหตุการณ์ในอดีตที่ยังค้างคา แม่หญิงปานสะดุดล้มในอ้อมแขนของสามี ซึ่งค่อยๆ บีบคอเธอจนหายใจไม่ออก แสงไฟในภาพกระพริบเหมือนจะดับลงทุกขณะ จู่ๆ เสียงลมหายใจดังขึ้นใกล้ๆข้างหูผม ผมหันไปมองแต่กลับไม่เห็นใคร ช่วยฉันด้วย เสียงหวานแต่แผ่วเบาดังขึ้นชัดเจนในใจผม ผมกลืนน้ำลาย พยายามตั้งสติ ผมหยิบกระจกเก่าที่เจอในบ้านขึ้นมา ตั้งใจจะใช้พิธีกรรมปลดปล่อยที่พระท่านเคยสอนมา ในกระจกสะท้อนภาพของแม่หญิงป่านที่เริ่มจางหายไป รอยยิ้มเปลี่ยนจากหวาดกลัวเป็นสงบ เธอพูดเสียงแผ่วเบา ขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยฉัน บ้านหลังนั้นกลับมาเงียบสงัดเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ความเงียบกลับเต็มไปด้วยความสงบที่ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมเก็บกล้องและฟิล์มลงกระเป๋า หัวใจหนักอึ้งแต่โล่งสบาย ภาพถ่ายไม่ได้เป็นแค่บันทึกความทรงจำอีกต่อไป แต่กลายเป็นสะพานเชื่อมโลกแห่งความจริงและความลี้ลับ